อ่าครับผมครับ สวัสดีครับ ผมกันแมนเกม Channel นะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Colony Survivor ใน part ที่สี่แล้วนะครับผม อ่า รู้สึกว่าเมื่อ part ที่แล้วนะ ผมได้เรียกชื่อเกมนี้ผิดไปนะครับผม นั้นไปเรียกว่า Zombie Survivor ซะงั้น <laughs> เออ แต่ก็ไม่มีใครทักสักคนนะ แปลว่า เออ ไม่มีคนสังเกต <laughs> โอเค รอดตัวไป อ่า ก็คือช่วงนี้ผมค่อนข้างที่จะมึนๆนิดนึงนะครับผม เพราะว่าในขณะที่ผมอัดเกมนี้ก็คือ อ่า มันเป็นเวลาประมาณตีสามตีสี่นะฮะ อยู่ประมาณนี้แหละฮะ ก็ เออ ก็คือกลางวันทำงานครับผม พอตกกลางคืนมานั่งอัดคลิป <laughs> เออ ช่วงนี้เลยมึนๆนิดนึง เอ่อ เดี๋ยวผมคิดว่า เดี๋ยวผมจะสร้างประชากรเพิ่มนะครับผม ผมต้องการคนงานเหมืองเพิ่มอีกสักสองคนนะครับผม ปุ๊บ นี่ ติดไฟไว้ก่อน โอ้ ปกตินี่ผมไม่ค่อยชอบลงเหมืองสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามัน มันค่อนข้างที่จะลึกมากๆเลยอ่ะ โอ้ ดูเด ตึ๊บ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  ลงไปลงไปลงไป โอ้โห เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาติดไฟหน่อยติดไฟหน่อย อ่า จะได้สว่างสว่างนะครับผม ปุ๊บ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  นี่นี่นี่ โอเคครับผม อึ๊บ โอ้ เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย <laughs> โอ้ย โคตรลึกเลยเหมืองเรา เอ๊ะ รู้สึกว่าเราจะเสียเลือดอีกแล้วนะเนี่ย เอ๊ะ ไปทำอะไรมาวะเนี่ย สายตกจากที่สูงอีกแล้วครับผม มัน มันไม่ทำอะไรครับผม ตกจากที่สูงอย่างเดียวผมแบบตึ๊กตึ๊ก โอเค กินขนมปังไหมครับผม กินเสร็จก็คืนไป เดี๋ยวประชากรของเราจะไม่มีขนมปังกินกันนะครับผม อ่า ไป ปุ๊บปุ๊บ เอ๊ะ ตัวนี้ อ่า เดี๋ยวก่อน โอเค ผมเติมกระไดตัวนี้ขั้นหนึ่ง ปุ๊บ อ่า นี่แน่ นี่แน่ ฟึบ ฟึบ อ่า ก็มา part ที่แล้วเนี่ยครับผม ที่ผมบอกว่า อ่า ตรงนี้จะเป็นทางเข้าเหมืองอีกทางหนึ่งนะครับผม อ่า เดี๋ยววันนี้เราจะลองเปิดตรงนี้ให้ดูดีกว่านะ ผมว่านะ อ่า ดูซิว่ามันจะไปโผล่ตรงไหน ปุ๊บ อ่า เปิดเสร็จก็ต้องโบกปิดด้วยนะครับผม เดี๋ยวซอมบี้มันบุกมานะ อ่า เดี๋ยวประชาชนของเรามันจะตายกันหมดนะครับผม นี่ ติดไฟด้วยครับผม โอ้ อย่างลึกอะฮะ <laughs> อ่า ปุ๊บ อ่า เป็นไงครับผม นี่ ทางเข้ามันอยู่ตรงนี้นะครับผม เอ้ย ตรงนี้มีซอมบี้ตกมาตายตัวหนึ่งว่ะเฮ้ย อ่า เห็นไหม เห็นไหม นู่น ข้างบนนู้นก็จะเป็น อ่า เป็นวังของเรานะครับผม เป็นพระราชวังของเรานะครับผม อ่า ผมขอติดไฟตรงนี้แล้วกัน จะได้สว่างสว่าง อ่า คือเราสามารถที่จะออกมาจาก อ่า เหมืองโดยทางนี้ได้นะครับผม โอเค ผมเข้าไปใหม่แล้วกัน อ่า คือเหมืองเรามันจะมีทางเข้าสองทางนะครับผม ปุ๊บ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  เอ๊ะ รู้สึกว่ามันจะเริ่มเช้าแล้วนะ เจ้าพวกซอมบี้นี่มันหายไปหมดแล้วล่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้ผมจะสร้างอาประชากรเพิ่มอีกสักสองคนดีกว่า อ่า โบกปูนปิดเอาไว้ เดี๋ยวซอมบี้มันจะมาทำร้ายชาวเหมืองของเรานะครับผม อ่า ปุ๊บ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  นี่นะ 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 ปุ๊บ อ่า โอ้โห ลึกมากอะครับผม ขุดมาได้ยังไงวะเนี่ยเฮ้ย <laughs> เออ ดันทุลังแท้ๆ อ่า ชาวเหมืองก็ขยันขันแข็งครับ คือตอนนี้ผมต้องการทองคำนะครับผม ไหนก้อนเหลืองๆนี่น่าจะเป็นทองคำนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพวกเคลย์ใช่ไหม เอ๊ะ สร้างอีกสักสองคนดีกว่านะ เดี๋ยวผม ผมจะมาร์กจุดเอาไว้ก่อน ปุ๊บ อ่า อันไหนวะ อ๋อนี่ครับผม นี่ฉันต้องการทองคำ แล้วก็ นี่เจ้าสิ่งนี้ ปุ๊บ มา ก่อนอื่น เราก็ต้องสร้างเตียงนอนขึ้นมาใหม่นะครับผม อ่า เตียงนอน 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 เอาไม้มาสิ เอ๊ะ อ๋อ มันต้องใช้ นี่ ใช้สตอด้วยนะครับผม เตียงนอน สักสองอัน หนึ่ง สอง เยี่ยม มา วางตรงไหนดีครับผม อืม มีคนถามว่า เอ๊ะ พี่ทำไมไม่วางเตียงนอนติดๆกัน เออ มัน มันไม่สวยงามครับผม ผมชอบแบบนี้ฮะ คือมันได้ความสวยงามด้วย อ่า ปุ๊บ นาน เป็นไงล่ะครับผม แล้วเราก็ออกคำสั่ง อ่า ไม่ใช่เดี๋ยวเราต้องสร้าง นี่ เจ้าสิ่งนี้มานะครับผมคือ พินแอค มาสองอัน อ่า แล้วก็กด ปุ๊บ หนึ่ง สอง อ่า ตอนนี้เราก็มีคนงานเหมืองเพิ่มอีกสองคนนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราปล่อยให้พวกเขาทำงานกันนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้นี่เป็นคนหล่อใช่ไหม โอเค เดี๋ยวเรามาเพิ่มงานให้นี่ดีกว่า อ่า มาทำไปเรื่อยๆ เอ๊ะ หรือว่าเรา คนเดียวก่อนแล้วกันครับผม ช่างหล่อ โอเค พนักงานหล่อเอาคนเดียวก่อนแล้วกันนะผมว่า โอเค เดี๋ยวผมขอกลับขึ้นไปด้านบนนะครับผม ไหนดูซิว่าคนงานเหมืองของเราลงมายัง ลงมาถึงข้างล่างยังครับผม ผมว่าอีกนานนะฮะ กว่าจะลงมาถึง โอ้ ขนาดเรากว่าจะขึ้นได้ ปึ๊บ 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 นี่แน่ นี่แน่ ฮึบ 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 ถึงยังวะ ฮึบ นี่มึงยังไม่ถึงอีกอะเนี่ย ฮะ โอ้ จะลึกไปไหนนะฮะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อึ๊บ โอ้ย พระราชาเริ่มเหนื่อยแล้ว โอเค ถึงแล้วครับผม โอ้ ไป เดี๋ยวเราไปหาที่ อ่า ปลูกข้าวกันดีกว่าครับผม อ่า ตรงนี้ก็ปลูกแล้ว ตรงนี้ก็ปลูกแล้ว อืม ไปปลูกตรงไหนต่อดีว่า แถวๆนี้ดีไหมครับผม อ่ แถวนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมว่า อ่า เดี๋ยวเราขุด เอ้า กดผิดอีก เออ นี่ ขุดตรงนี้ออกก่อนครับผม นี่ผมสร้างกำแพงไว้เพื่อกันซอมบี้นะครับผม แหม เหมือนจะขี้โกงนะผม ใช่ครับ ขี้โกง <laughs> โอเค นี่ เดี๋ยวเราจะทำนาขั้นกระไดนะครับผม นี่ ทำแถวๆนี้ดีกว่า โอ้โห ตรงนี้แม่งชันว่ะ ค่อนข้างที่จะชันมากครับผม เอ้ย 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 อ่า นี่เดี๋ยวด้านล่างนี่ผมจะสร้างเป็น อ่า เป็นบ้านคนให้หมดเลยนะครับผม อ่า แต่ว่าตอนนี้โครงการของเรายังไม่เริ่มนะครับผม เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ โอ้โห คือต้องขุดกันแบบรัวๆเลยฮะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นกระไดทางขึ้นนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำกระไดให้มันแบบดูดีหน่อยละกัน ตรงนี้ใช่ไหม อ่า นี่เป็นกระได กระไดของเราต้องเป็นกระไดอิฐสิครับผม อ่า ปึ๊บ เราจะทำเป็นกระไดปูนนะครับ อย่างนี้ อ่า จะได้รู้นะครับผมว่ามันเป็นกระได อ่า ปุ๊บ <laughs> เออ กระไดอีกแล้ว ที่จริงเขาเรียกบันไดนะครับผม เออ แต่ผมติดครับผม ผมติดเรียกกระได <laughs> เออ มีน้องคอม คอมเมนต์มานะ เออ ผมก็เพิ่งนึกออก เออ นี่นี่ โอเค โอเค เรียกกระไดกระไดอยู่นั่นแหละนะ นะ โอเคครับผม ก็เป็นอันว่ามันก็เหมือนเหมือนกันนะครับผม กระไดหรือบันไดนั่นแหละครับผม เป็นอันเข้าใจกันนะครับ อ่ะ โอเค มา อะไรวะ แป๊บๆไม่จะมืดอีกแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลยครับผม อ่า นี่ครับ ขุด ขุด ขุดกันแบบรัวๆ ปั๊บ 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 อ่า เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แป๊บๆไม่จะมืดอีกแล้วอะฮะ โอ้ นี่เราจะขุดภูเขาเข้าไปทางนี้นะครับผม อ่า เปิดไฟหน่อย เออ มืดมองไม่เห็นครับผม ปั๊บ ปั๊บ มันจะได้ถึงสิบช่องไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ จบตรงนี้พอดีนะฮะ อืม ต้องเอาให้มันลึกไปอีกครับผม ปั๊บ ปั๊บ โอเค ขุดกันแบบรัวๆอีกแล้ว อ่า อันนี้เดียวก็ใกล้จะเสร็จเลยนะครับผม แปลงนาของเรา อ่า ปุ๊บ ไหนดูซิ ไอ้นี่นี่ ตรงนี้เอาออกครับผม แล้วก็ใส่ดินลงไป ไหนว่าดิน อ่า ปุ๊บ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ พอดีนะครับผม สิบช่อง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห เป๊ะเป๊ะ มาครับผม กว่าจะขุดเสร็จ โอ้โห โคตรนานเลย เอ้ย ปุ๊บ ที่จริงมันน่าจะมีการอัปเกรดแบบ การขุดบ้างนะ แบบเออ ให้มันขุดได้เร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ความเร็วเท่าเดิมตลอดเลยฮะ เราจะสร้างอะไรแต่ละที โอ้โห ต้องขุดกันแบบยกใหญ่ แต่ก็อย่างว่านะครับผม เราดัน ดันทุลังมาสร้างบ้านอยู่บนภูเขาอะนะ คนอื่นเขาเล่นกันเขาไม่เห็นต้องขุดอะไรเยอะแยะกันขนาดนี้ <laughs> ตาย ต้องทำใจนิดนึงครับผม ปุ๊บ อ่า ปุ๊บ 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 อ่า ปุ๊บ วางดินให้หมดนะครับผม อ่า ทีนี้เราก็จะได้แปลงนาแปลงใหม่แล้วนะครับผมมา ก่อนอื่นก็ต้อง ปุ๊บ ไหนดูซิ ชวบ ปุ๊บ เอา เอากดผิด อ่า สิบคูณสิบพอดี เป๊ะ ไป เดี๋ยวเรามาสรรหาชาวนากันดีกว่า ใครจะเป็นชาวนาผู้โชคดี เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ปุ๊บ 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 ผมขอเปลี่ยนตรงนี้ก่อน อ่า เอาดินเข้าไปแล้วก็ อ่า เดี๋ยวเรามาติดคบไฟกันใหม่ดีกว่า เอาติดตรงไหนดีกว่า อ่า ตรงนี้ดีกว่าผมว่านะ ตึก เอ้า กดผิด อันนี้อันหนึ่ง อ่า ก็อันนี้อันหนึ่ง โอเค โอเค ข้างใต้นี้อันหนึ่งครับผม เพิ่มความสว่างนะครับผม ไป ปุ๊บ ก่อนอื่นก็ต้องสร้างเตียงอีกแล้วครับผม เตียง เตียงนอนเหรอ ปุ๊บ ไหน แล้วก็ store อ่ะ สร้างเผื่อมาเลยครับผม สองอัน ปุ๊บ อ่า อ่า ไอ้พวกนี้ก็เก็บ เก็บเข้าที่ให้หมดนะครับผม เอ๊ะ แล้วเราจะเอาเตียงวางไว้ตรงไหนดีครับผม โอ้ รู้สึกว่าห้องนี้มันจะเต็มแล้วนะครับผม อย่างกับค่ายทหาร อืม ขุดอีกแล้วครับท่าน <laughs> โอเค ปึ๊บ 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 นี่ นี่ ปุ๊บ ปุ๊บ ขุด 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 ป๊าบ อ่า มีคนแนะนำให้ผมทำเตียงสองชั้นนะครับผม เอ๊ะ มันก็น่าสนใจดีนะผมว่านะ เตียงนอนสองชั้น เฮ้อ เดี๋ยวกันนะ แต่ว่าเราทำอย่างนี้ไปก่อน อ่า แล้วก็ อืม ยังไงนะ กดนี่นะ อ๋อ ต้องกดตรงนี้สร้างคนมาปุ๊บ อ่า คนเดียวพอครับผม เป็นชาวนา เอ็งใส่ชุดสีอะไรเนี่ย โอเค เอ๊ะ แต่ว่าตอนนี้มันใกล้มืดแล้วนะ นี่ปุ๊บ มันจะไปทำนาปะครับผม ไปแล้วครับผม นี่เดินไปทำนาแล้วฮะ ไอคนนี้เดินไกลนิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไหน ผมว่ายังไม่ทันปลูกข้าวเสร็จนะครับผม ซอมบี้แม่งบุกมาก่อน อ่า ปึ๊บ ไอ้ตรงนี้เราว่าเราทำอะไรดีวะ เราปลูก ปลูกเป็นต้นหญ้าอยู่ก่อนนะ ผมว่านะ อันนี้ปะวะ น่าจะอันนี้มั้งผมว่า จึ๊บจึ๊บ อ่า เพิ่มความสวยงามนะครับผม ใช่ ต้องเป็นอย่างนี้ครับผม ปุ๊บ แล้วก็ ปั๊บ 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 อ่า ปุ๊บ ปุ๊บ โอ๊ย อือหือ ลูกตกเสียเลือด <laughs> ยังไม่ตาย เดี๋ยวกัน ปุ๊บ ปุ๊บ นี่ ปั๊บ ปั๊บ นะ เอ้า ปลูกได้ต้นเดียวกลับไปซะแล้ว โอเค นี่ นี่เราก็ได้แปลงนาแปลงใหม่แล้วนะครับผม เฮ้ย อย่าลืมต้องสร้างกล่องด้วยสินะ กล่องเหรอ กล่อง กล่องปุ๊บ เอามาใบหนึ่ง เอาวางไว้ตรงไหนดีวะ เอากล่องวางไว้มุมนี้แล้วกัน ปุ๊บ อ่า เยี่ยม ไป เดี๋ยวเราก็กลับเข้าบ้านดีกว่าครับผม เดี๋ยวซอมบี้บุกมานะ อ่า เตรียมอาวุธให้พร้อมวันนี้ เตรียมที่จะต่อสู้กับพวกซอมบี้ ปุ๊บ เอากดผิดอีกแล้ว อ่า ไหน มาแล้วครับผมพวกซอมบี้ มากันเลย ฟุ๊บ เรียบร้อย ไหน ไหน อ้าว โห มากันเพียบเลยว่ะ ผมว่านะครับผม ยิ่งเล่นมันยิ่งมาเยอะนะเนี่ย เยอะขึ้นเรื่อยๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยครับผม เอ๊ะ นี่นะ นี่นะ โดนไหม เอ้ย มาสิ ดีมาก เจ้าพลธนู อืม เดี๋ยวผมจะยืนช่วยมันยิงอยู่แถวนี้นะครับผม อ่า ข้างหน้าพระราชวังแล้วนะครับผม มีอาพลธนูอีกสองคนนะครับผม ไม่ต้องกลัว อ่า ไม่มีซอมบี้ตัวไหนที่จะเล็ดลอดเข้ามาได้เป็นอันขาด มองซ้ายมองขวา โอ้ ฝีมือไร้กาจมาก ฝีมือการยิงธนูช่างแม่นยำยิ่งนัก อ้าว ซอมบี้ไม่ตกจากที่สูง ข้างบนนี้รู้สึกว่ามันจะเป็นภูเขาหิมะนะครับผม บนยอดเขาเนี่ย อ่า ผมเคยขึ้นไปสำรวจนะครับผม ชุบ โดนไหม อ้าว ไม่โดน ช่างไม่มีความแม่นยำซะเลยพระราชา เอ้ย ซอมบี้รอดมาแล้วตัวหนึ่ง หืม พลาดนั้นเราอ่ะ อ๋อนี่ มันมาแล้ว เอ้ยปล่อยมันไปปล่อยมันไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็เสร็จไอ้มือธนูที่อยู่หน้าพระราชวังแล้วครับผม นี่นี่โหมันมาจากข้างล่างเว้ย นี่ มา มาเซ่ยิงกันมันบอกเลย โอ้ น่ามีไหม จะดูลูกธนูกันเลยครับ โอ้เหลือเฟือ มา มากันให้หมด โอ้ข้างบนก็มี โอ้มันเยอะ นู่นนู่นโอ้โหหัวหัวให้ขาวเลยครับผมอ่ะอยู่บนภูเขาน่ะ <laughs> เดี๋ยวกัน ตึ๊บ ขึ้นไหมขึ้นไม่ได้ครับผมตรงนี้ นี่ ชึบ มายิงกันแบบใกล้ๆโอ้ย เลโกลัสยังต้องเรียกพี่ฟับ ฟับ ฟับ โอ้มันเยอะว่ะเยอะเยอะเยอะมากดูดิครับเยอะ เยอะเยอะไปไหน ฮึบ อุ๊บจะพูดซอมบี้ตายซะ โอ้ โคตรเยอะโคตรเยอะ อ้าว นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง เอ้ยลูกธนูพระราชา ไม่เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ย เอ้าลูกธนูพระราชาหมดซะแล้ว ขอแบ่งมาสัก แบ่งมาสักหน่อย อ่ะเอาสิบเจ็ด ห้าสิบอันพออ่า โอเครู้สึกว่าเราจะต้องสั่งทำธนูเพิ่มอีกแล้วนะครับผมโอเครู้สึกว่าซอมบี้จะตายห่ากันหมดแล้ว <laughs> ไป มาแล้วประชาชนของเรา ออกมาทำมาหากินกันแล้วครับผม เดี๋ยวผมต้องไปสั่งให้ไอ้ช่างทำธนูนะครับผมทำลูกธนูเพิ่มก่อน ไหนดูซิ อืมปึ๊บปึ๊บ อ่าออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์ลูกธนูมาครับผมนี่ ปั๊บ เยี่ยมมาก โอเคเฮ้ยกดผิด ผิด ทำลูกธนูไม่ได้ทำคันธนูไอ้ห่า ตาย เปลืองตายอย่างเงี้ย อ่าลูกธนูมาลูกธนูมา สองร้อยแล้วกันผมว่า พอมันน่าจะพอนะ อ่า ไปครับเอ๊ะตรงนี้ผมลืมเอากระไดออกอ๋อนี่ผมมีโครงการสร้างหอคอยตรงนี้อยู่นะครับ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอืมต้องต่อเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสร้างต่อนะฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ อ่า ปั๊บ นี่โครงการ สร้างหอคอยครับผม ตรงนี้ก็ต้องออกสินะ อ่า ออกไป อ่า ปึ๊บ ประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค ปึ๊บ นี่ครับผม อ่า มันคือหอสังเกตการณ์นะครับผม อ่า ปุ๊บ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวต้อง กระโดดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง ปุ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ มา ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เอาออก เยี่ยม แล้วก็ลบกระไดตัวนี้ออกครับผม เอ้ย ไม่ต้องลบหรอก เอาไว้ไงครับผม เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้พลธนูมายืนประจำบนหอครับผม เอ้ย ตกใจนึกว่าตก เลือดออกตาย ว้า โอ้ ช่างสง่างามยิ่งนัก อืม เป็นหอสังเกตการณ์นะครับผม เยี่ยมไปเลย โอเค นี่นะครับผม อ่า ทางด้านนี้ผมมีโครงการนะครับผม ผมจะสร้างเป็น อ่า วิหารนะครับผม โอ้ มี เขาเรียกอะไร มีท้องพระโรงแล้วต้องมีวิหารครับผม น่ นี่คือเสานะครับผม คือเดี๋ยวผมต้องเจาะหินนะครับผม ทะลุไปเลยครับผม แล้วก็นี่เป็นเสาทางเข้าวิหารนะครับผม ป๊าด อือหือ อะไรมันช่างจะอลังการเช่นนี้ ปุ๊บ ไหน เดี๋ยวไปดูพวกชาวนาได้ทำอะไรกันอยู่ อ๋อ ขยันขันแข็งยิ่งนัก เอ๊ะ นี่กำแพงด้านนี้ครับผม ถ้าเจาะไปปุ๊บมันจะเจอนี่นะครับผม ทางลงเหมืองนะ เห็นปะ ตรงนี้เป็นทางลงเหมืองนะครับผม อ่า ที่จริงเข้าทางนี้ก็ได้นะผมว่า แต่ว่าเรา เราอย่าเจาะมันเลยครับผม เพราะว่ามัน เดี๋ยวซอมบี้มันเข้ามานะฮะ อืม ตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องทำเป็น อืม ทำเป็นอะไรดีวะ เนี่ย ผมคิดว่าจะทำเป็นแปลง แปลงนาให้หมดเลยตรงนี้ เป็นชั้นๆชั้นๆนะครับผม อ้าว มันจะได้เหมือนกับ อ่า เขาเรียกอะไรนะ การทำนาแบบขั้นกระได <laughs> อะไรประมาณนี้นะครับผม อ่า นี่ แล้วด้านใต้นี่ก็จะต้องเป็น อ่า เป็นบ้านของประชาชนนะครับผม อ่า โอเค นี่ตรงนี้เป็นกระไดทางลงเห็นเปล่า ตรงนี้กระไดนี่จะลงไปสู่เหมืองด้านล่างนะครับผม เหมืองที่ผมขุดไว้ด้านล่างนั่นเอง ปึ๊บ ว้าว โอเค ปึ๊บ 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 ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ เป็นไงล่ะครับผม ไอ้นี่เป็นหญ้าอ่อนว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราตรงนี้เราผสมแบบหญ้าแก่ดีครับผมว่ามันจะได้ดูแบบ ป๊าดโอ้มีเล่นลวดลายด้วยฮะ อย่างกับสนามบอล แล้วก็เราทำเราทำลวดลายแบบไหนดีครับผม เอาเป็นแบบลูกเต๋าเหรอมันจะดูลายแบบโอเวอร์กันไปปะ อืม อย่างนี้เหรอ อืมสวยป่ะครับผม มันเหมือนจะสวยแต่มันก็มันก็รกนะฮะผมว่านะ โอ้ยแมวอ่ะมันลายตาไปผมว่ามันมันดูลิเกอะฮะเออ นี่ครับ โอเค โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราปลูกไอ้นี่ดีกว่าไอ้นี่เป็นอะไรวะเดี๋ยวผมปุ๊บขอดูหน่อยนะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อนี่เป็นใบไม้ อันนี้ก็ใบไม้นะครับผมนี่เอาใบนี้ดีกว่า ถ้าเราปลูกตรงนี้ดีไหม อืม เอาชนะกลับบ้านมาเร็วมาเร็วเดี๋ยวซอมบี้บุกเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย มันกลับบ้านไม่ถูกเหรออ๋อกลับถูกอยู่นี่หว่าตกใจนึกกลับบ้านไม่ถูก อ่ะ อ่ะปิดไว้ก่อน ยังไม่ว่างสู้กับซอมบี้นะครับผม ปึ๊บ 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 อ่า ประมาณนี้ ปลูกเป็นต้นไม้นะครับผม เอ๊ะมันจะสวยหรือเปล่าเนี่ย ออกก่อน ยังไม่ work นะครับผมผมว่ายังไม่ work นะ อ่า โอ้รู้สึกว่าพวกซอมบี้จะบุกมาแล้วนะครับผมเฮ้ยติดติดพุ่มไม้เข้ามาไม่ได้โอ้โง่ว่ะเดี๋ยวกันจุ๊บ โอ้โหเต็มเลยว่ะ โอเคปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพลธนูไปนะครับผมผมก็จะทำการ อ่าประดับประดาสวนของเรานะครับผม ถ้าวางตรงนี้มันก็ สวยไหม อย่างนี้เหรอ อืมมันก็เหมือนจะสวยนะครับแต่ว่ามัน มันจะเหลี่ยมไปหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มันเหมือนมันจะเหลี่ยมไปหน่อยครับผม เอออะไรมันจะเหลี่ยมสักขนาดนั้น นี่เหรอ วางไว้ตรงกลางนี่เหรอมันก็สวยนะ อืม เอาวางไว้แล้วกันนะผมว่า สองช่องพุ่ม ก็ถี่อันนี้ก็ถี่ไปเอาสองช่องพุ่มหนึ่งดีกว่าโอเค เดี๋ยวถ้าเบื่อก็ค่อยถอนออกก็ได้แหมเป็นไรไปใช่ไหมวางไว้ก่อน เฮ้ยมันขวางว่ะ เออ เออนี่ต้องอย่างนี้อย่างนี้เราสองช่องพุ่มหนึ่ง สองช่องพุ่มหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ก่อนละกันครับผม โอ้ ซอมบี้วิ่งมากันแบบไม่หยุดยั้ง โอ้ เนี่ยที่จริงเราเอาแบบ อะไรมาปิดทางเข้าก็ได้นะครับผม ซอมบี้มันก็เข้ามาไม่ได้แล้วเนี่ย เออ ดูเด็แต่มันจะดูเป็นการโกงเกินไปนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องออกไปลุยนะฮะ ออกมาเลยเจ้าพวกซอมบี้ ไหน โอ้ พวกเจ้าช่างกระจอกยิ่งนัก ตึ๊บ โอ้ข้างบนเพียบเลยว่ะ นี่นะ นี่นะ ยิง ยิง โดนบ้างไหมเนี่ย โอ้ย เปลืองกระสุนยิบหายปล่อยให้พลธนูยิงเอาดีกว่าวะแม่ง <laughs> นู่นนู่นนู่นบนภูเขาฝั่งนู้นก็มีนะครับผม นี่ถ้าผมเอาทหารไปประจำบนหอคอยนะ โอ้โห ไอ้พวกนี้โดนเก็บเรียบ บอกไว้เลย น่า เอ๊ะ เราต้องไปประดับไฟข้างบนก่อนครับผม รู้สึกว่ามันไม่ ไม่ค่อยสว่างนะ อ่า มันต้องมีความสว่าง มีความสวยงามนิดนึง นี่ประดับตรงนี้เลย เอาตรงไหนดีวะ เอา ติดตรงกลางเหรอ ตรงกลางจะสวยไหม เออ ปุ๊บ ปุ๊บ อ่า ประมาณนี้ละกัน ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ย ตกจากที่สูง อืม แหม่ค่อยดูมีสง่าราศีหน่อยนะครับผม ไหน ฮึบ อ่า โอ้ ชาวนา ปึ๊บ นี่ครับผม เอ๊ะ ที่จริงด้านล่าง เอ้ย เกือบตก เกือบตก ที่จริงด้านล่างเรา เราปลูกข้าวได้อีกนะเนี่ย เออ เนี่ย ตรงทางเดินนะครับผม เนี่ย น่าจะได้อีก อีกสักแปลงหนึ่งครับผมเนี่ย ตรงเนี้ย อืม แต่ไว้ก่อนแล้วกัน โอเค